Darling, you send me. I know you.
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Jossy berry นพรคือวันนี้ตื่นเต้นมาก เรามางานอีเวนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี เวอร์ปะ
ที่สุดพูดเลยว่ายืนหนึ่ง
เวอร์เนาะคือเรามางานเป็นอีเวนต์ของ Fendi นะคะ
ตัวตกอะ
เขาเหมือนแบบว่าเป็นอีเวนต์เปิดช็อปที่ไอคอนสยามนะ
ไอคอนสยาม
แล้วเรากับพี่จอร์ดก็ได้รับเชิญมาเป็นงานแบรนด์แบบ
เขาเรียกว่าเป็นดีไซเนอร์แบรนด์
เออ นั่นแหละ
ครั้งแรกที่ Jossy Berry และ Aum Bellezza มาออกอีเวนต์นะคะแบบตื่นเต้นมากแต่ว่าพี่จอยไม่ได้
อาเบเลซ่าได้เชิญมาออกงาน
vlog นะคะก็ฝากติดตามกันใน vlog ของพี่อ้ำแล้วกันนะคะ
ใช่ ก็มาดูกันนะคะว่างานอีเวนต์ของ Fendi เขาจะเก๋เขาจะเลิศขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปดูกันตามพี่อ้ำมาเลยจ้า แกดูคนดิ คนเยอะมากเลยอะพี่จอร์ด
คนอยู่ตรงไหนอะ
อันนี้คือช็อป Fendi นะคะ คนเยอะมากแบบตื่นเต้นมากเลยอะคือครั้งแรกของเราแล้วเราเจอคนขนาดนี้พี่จอร์ดรู้สึกยังไงอะ
รู้สึกว่าแบบงงเลยว่าแบบไม่เคยมา
แล้วก็เดี๋ยวปลายปีนี้นะคะปลายปีนี้ที่เอ็มโพเรียมก็จะงานใหญ่เหมือนกันนะคะ
โอ้ยปลายปีมีที่เอ็มโพเรียมอีกแก
ไม่เคยมางานที่แบบว่าคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
เตรียมชุดเลย ใช่ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลยที่แบบว่ามางานแล้วคนเยอะขนาดนี้นะคะคือแบบ ในแบบหล่อด้วยอ่ะ กำลังลงทะเบียนอยู่นะคะต้องลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะ จะต้องลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะพอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้อันนี้เป็นสายข้อมือก่อนที่เราจะเข้างานนะคะ Jossy Berry ปะทะใหม่ ดาวิกา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไงบ้างคะคุณ Jossy Berry
คนเยอะมากตอนนี้เหงื่อแตกแล้วว่ะดูดิ
<laughs>
คนเยอะเกิน
เมื่อกี้เธอยืนประชิดใหม่
หายใจไม่ออก
ดาวิกาเลยนะ
ก็คือตาย
<laughs> Davika สวยมาก นางรถเนาะสวยเวอร์ ดีมากงานดีมาก ก็ตอนนี้นะคะเรารู้สึกว่าเรางงมากเลย เราจะต้องทำไงต่อไปแล้วเราจะต้องเอาอย่างไรต่อ
ก็เนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ปะ
กลับบ้านได้
คือแบบว่ามันร้อนอ๋อปกติในไอคอนมันจะเย็นกว่านี้ใช่ปะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือแบบคนมันเยอะมากคนมันแน่นมาก
แต่วันนี้ร้อน เราถ่ายรูปไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปกินแหลมเจริญเสร็จแล้วเราค่อยลงมาถ่าย
ดีเหรอ
ก็คิดว่าคนน่าจะน้อยแล้วเราก็ถ่ายได้เพราะว่ามันใช้ไฟแบบไม่ใช่ใช้ไฟธรรมชาติอยู่แล้วมันคือเป็นไฟแบบไฟในอาคารอยู่แล้วอะ
สงสาร ไฟ ในห้างไฟมันเหลืองมาก
ใช่เพราะว่ายังไงมันเป็นไฟในห้างอยู่แล้วเราก็เลยไม่ต้องซีเรียสว่าจะถ่ายตอนไหน ใช่ไหมล่ะ ว่าไงกลับเลยเหรอ
เกล
ทำไมอะรีบกลับจังเลยอะ
ก็มันไม่มีอะไรแล้วเราได้รูปแล้วไง
จบแล้วเนาะ
ใช่ถ้าเกิดว่า
แล้วไปไหนต่อ
ได้รูปก็คือ mission complete
แล้วจะไปไหนต่อ
ไปกินข้าวเพราะตอนนี้หิวมาก
ร้านไหนร้านไหนร้านประจำปะ
ร้านประจำของเราที่ที่คนก็รู้ว่าอยู่ที่ไหน
สุรชัยปลาเผา
<laughs> ต้อย
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็ไม่มีอะไรเยอะเนาะเข้าประมาณนี้แล้วกันฝากติดตาม Aum Bellezza และ Jossy berry ด้วยนะคะบ๊ายบาย